พี่พี่อยู่ที่ไหนคะ
อ่าไป
โอเคค่ะ
ลุย
Không, chỗ này đi. Thì vô chơi chung thì mới có ai biết chơi đi không kia.
อ๋ออันนี้หาของสามสิ่ง
Thì ăn nàyคืออะไรอะคะ
นี่ไงเจอละเจอของอันหนึงแล้วนี่เจอนี่ โอเคได้หนึ่งอย่างแล้ว
Anh không thấy cái này là cái này là góc nhìn thứ ba.
เอ้า ได้เหรอโอเคบาย
พี่พี่กิ้ง first พี่กิ้ง first
<laughs> โอเคโอเค
พี่กิ้ง first ค่ะ
โอเคเจอฟักทองแล้วฟักทองอยู่ตรงนั้น ลันนาว ลันนาว
ลัน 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 นี่คืออะไร
นั่นไงให้ขึ้นแหวงบนให้ขึ้นแหวงบน
อุ้ยกลัวมาก
<laughs> โอ้ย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 
อุ้ย พี่เห็นไหมคะพี่เห็นไหมคะ
เห็นเห็นเห็น
อุ้ย
เทียมตา เทียมตา
อุ้ยนี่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 ค่ะ ถึงแล้วถึงแล้วมาถึงแล้วมาถึงแล้วมาถึงแล้วค่ะถึงแล้วนี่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  วับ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 
โอเค
โอ้ย โอ้ย พี่อยู่ที่ไหนคะ แอ๊กแอ๊กนี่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 
nowhere out เอ่อทางออกอยู่ที่ไหน
เหมือนว่าnó tối quá vậy เอาที่นี่ค่ะ
เออ ตันเหรอ
ไม่ไม่รู้ค่ะ
นี่แหละทางนี้แหละ ทางนี้ทางนี้
พี่เหรออยู่พี่เหรอ
ทางเอ้ยทางนี้ก็ทางนี้ไม่ตันทางนี้ทางนี้
พี่ พี่ทำไมพวกเรามีมีห้าคนคะ
อ๋อก็มีคนอื่นเล่นด้วยไง
โอ
อ๋อ้มันแชร์ห้องกันได้ด้วย
อ๋อจริงเหรอคะ
ใช่ครับให้คนอื่นเข้ามาได้ด้วย
โอเคโอเคโอเคค่ะ
มาช่วยกัน <laughs> ช่วยกันผ่าน
เอ็ดเอ็ดเอ็ด friend add friend นะ invite
ตัน ทางนี้ตันนะ
ไม่มีอะไรอ่ะเหรอคะโอ้โมไม่มีอะไร
ตัน ตัน ซอยตัน
ซอยตัน <laughs> ซอยตัน ตันเหรอคะนี่ภาษาไทยพูดยังไงคะ
นี่ไงทางนี้เปล่า นี่ไงทางนี้ทางนี้
อุ๊ยไม่ขำ
เฮ้ย ไปต่อ นี่ไง เจอแล้ว จะท่อไปแล้ว โอเค หายแล้วนะ เฮ้ย เนี่ย ไม่เอา
ได้อ้าว
I see you เออ
อุ้ย อุ้ย ฉันฉันนี่ทุกคนเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
นี่ไง
อุ้ยอันนี้เคสเคยเล่นแล้ว
<laughs> เคยตอนไหน
แต่ว่าแต่ว่าลืมลืมแล้วครับเนี่ยลืมแล้ว
<laughs> ลืมลืม
ไม่รู้จริงใช่ลืมแล้ว
ลืมลืมไปว่าไม่เคย
Đúng rồi. Con bắt con đúng rồi đi, bắt con đó đó. Bắt con đó đi. Ở chính xác.
อ๋อ ตันน่ะ
Uiนี่นี่เหรอ อุ้ยพี่ นี่ค่ะอยู่ที่นี่ค่ะ
เจอแล้วเหรอ อ๋อโอเค นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอท่อแล้ว
อุ้ย พี่อยู่ที่ไหน
กำลังกำลังไปกำลังไปอ่า follow me follow me
พี่พี่เห็นเคสไหมคะ
กำลังเข้ากำลังเข้า
โอ้เห็นแล้ว โอเคโอเคโอเคค่ะ
โอเคครับมาแล้วมาแล้ว
โอเคโอเค
ไปหาทางกันต่อ
อ๋ อ
Sướng không? Đụng mà sờ người ta có sướng không mà mà sờ
โอ้นี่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 
โอเค
เอ๋ เอ๋
เอ๊ะ
ใช่เอ๋
ไข่
เอ๋
<laughs>
เอ๋ พี่ เอ็กภาษาไทยพูดยังไงอะคะ
ไข่
ไข่เหรอคะ
ใช่ไข่
ไข่
เอ๊ะไข่
ไข่ พี่ชอบกินกินไข่
อ้าวตัน
เคยตันแล้ว นะ
ได้ไง
นี่เหรอ
เฮ้ยใช่เหรอทางนั้น ทางที่เรามาไหมเหรอ ทะทางนี้ป่ะ นี่ไงทางนี้ทางนี้ นี่ไงเจอแล้ว โอเคป่า
โอ้โอเค โอเค
โอเคได้เอกแล้ว
ไข่ใช่ไหมคะ
ใช่
ไข่เลย
นี่ไงขึ้นข้างบน
ไปข้างบนไปข้างบนข้างบนข้างบน
หาการ์ด
อุ้ยอันนี้ อันนี้ก็มี Authority
โอเคน่าได้การ์ดกันมาแล้ว
อุ้ย เก็บการ์ดแล้วเหรอคะ
อุ้ย มันต้องเก็บกันทุก
Mở cát đây, mở cát đây.
คนนี่นะ เราเพิ่งไป พี่คิงยังไม่ได้เก็บ การ์ด
Đấy rồi.
เคทมี่เคทมี่แล้วเคทเคทมี่แล้ว
โอเค โอเค
พี่ที่ไหนพี่ที่ไหน
ไป
Find Bonnie and don't let Freddy catch you. Okay, find Bonnie.
เฮ้ย มันมีทางนี้อยู่อ่ะ
หาหาบอนนี่
เฮ้ย
อุ้ย
Mẹ đợi tao với.
อุ้ย
À!
เฮ้ยเอาไอ้ทางนั้น ทางนั้น ทางนั้น
À! Tao ấy đủ quá, tụi mày đi đâu hết rồi.
ไหนไหนไหน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้
Mẹ nó sao rồi?
สั่งแล้วใช่สั่งแล้ว ไม่มีอะไร
ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้
Nó hét rồi bà không biết đó.
อันนี้เหรอคะ
Lấy cái khò khò chết mẹ nó đi.
ไปเลยไปเลยไปเลยไป
Đùa thằng nó đâu rồi?
<laughs>
เลยไปเลย
เออ ลั่นลั่นลั่น
ลั่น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 ค่ะลั่นค่ะ
Tao đèn lắm lồn gì? Tắt đèn đi.
โอ้ยไฟอุ้ยฮะมีแล้วมีแล้วเฮด
นี่ไง
เฮดไปค่ะ
เจอเหรอ
โด
โอ้โห เก่งจัง เจอทางเลย
Mixing key card
เออ
ไม่มีคีย์การ์ดค่ะ
ต้องหาก๊าซ
ใช่ต้องหา อุ้ยมีแล้วมีแล้วเย้ได้แล้วค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
โอเค
อุ้ยเก่งมากเก่งมาก
เก่งมาก very good
very good very good อุ้ย อุ้ย Lady first เหรอ <laughs> พี่กิ้ง first
เอ้า โอเคเอา เอ้า
โอ้กลัวมาก
ยาเอ เอ้ย
อุ้ย
Tao còn đó.
Chơi mày chơi mày giống như kiểu chơi thám hiểm mà. Thì khi nào tìm đường ra xong là xong.
Tám quả trứng. Tìm tám quả trứng.
โอ้ตัน
Ờ, đi theo tôi.
มีทางขึ้นข้างบน
Quần được hả?
Đi theo tôi.
มีทางขึ้นข้างบนอยู่ โอเค
ไม่ใช่ของเคสไม่ใช่ของเคสค่ะ อุ้ยกลัวมาก
<laughs>
จริง
น่ากลัวที่ไหนไม่มี
It's so dark. โอ้ อุ้ยไม่มีอะไรจริง
นั่นไงเจอแล้วเจอ แล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
Đây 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 đây. Đây đây, chỗ tôi, chỗ tôi anh em ơi, chỗ tôi.
Chị kiếm cái trứng chứ.
Giờ biết đi.
โอเคไปกันต่อ
Ai rõ?
ไม่มีตัน
Ừ, vừa đủ ha. À, quả trứng đá ở đây dùng tạm được không?
โอ้ยยังไม่เจอเลย
ใช่ ที่ไม่มีอะไรอะค่ะ
ต้องหาทางออกอะ ทางออกอยู่ไหน
<laughs> หนูก็ไม่รู
นี่
้
อุ๊ยเจอแล้ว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 
เอ้า
นี่เหรอ อุ๊ย
ใช่ กดเลยน่า
เลยค่ะ โอ้เล่นเกม เล่นเกม เล่นเกม
Chết mẹ chỗ nào á?
หาของสามอย่าง เอ้า
พี่ชายของแคทไม่ไม่
เนี่ยเจอแล้ว
พี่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 รอแป๊บหนึ่งค่ะ
Lạc mẹ rồi.
พี่ชายของแคท ไม่อยู่ค่ะ
อ้าว
เอา Em đi tìm thôi. Tìm hồi nó có à?
นี่ไงสอง ขาดอันเดียว
พี่ How can I go back? I want you.
นี่ไงเจอแล้วการ์ด มาบ้าเข้ามาเข้ามาได้แล้วได้แล้ว
ไม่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 รอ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 พี่ชายของแคทด้วยค่ะ
โอเคโอเคครับโอเคโอเค
เขาไม่อยู่เขาไม่อยู่นี่อ่ะอันนี้รูมค่ะ
เข้ามาได้ยัง
Đi một đường thôi chứ anh đừng có quay qua quay lại nhiều đường quá. Hồi nãy anh ở đâu? Anh lại cái chỗ mà mấy đứa nó chấm á.
Làm gì có map.
Anh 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 thấy cái chấm màu vàng không?
Đúng rồi vàng.
Anh, anh cứ đi tới cái chấm đó, tại vì nhiều khi tụi nó tìm ra và tụi nó chấm ở đó đó. Chấm nào gần hơn?
ยังไม่ถึงอีกเหรอ
ไม่ถึง โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วค่ะ
Đây đây đây.
เห็นแล้วค่ะ โอ้ย โอเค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  ได้แล้วค่ะ
โอเค
Không được rút con vàng.
เขาถึงแล้วเขาถึงแล้วค่ะ พี่พี่อยู่ที่ไหนอะคะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วที่เข้าตรงนั้นอะ ที่หาของสามอย่างหาครบแล้วเข้ามาเลยเข้าวาร์ปมาเลย เข้าวาร์ปในเลย
หาขี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคโอเคมีมีมีแล้วมีแล้วพันอะไรจะได้เลย Tìm cái thẻ á, nó còn thiếu hai cái thẻ nữa. Tới chỗ cho mấy cái chỗ mấy game nè.
ได้ยังมายัง
หาไม่มีไม่มีค่ะ
ฮะก็เข้ามาไงไอ้นั้นที่มันหาของสามอย่างหาครบแล้ว เข้ามาเลย มันให้หาใหม่เหรอ
พี่ถึงแล้วเหรอ
เข้ายังไม่ถึงรออยู่รออยู่
พี่ถึงแล้วเหรอคะ อยู่ที่ไหน
เขาเข้ามาไอ้เข้ามานี่มันมีของสามอย่างให้เราเราปลดล็อกไง เดินเข้ามาเลย มันปลดล็อกแล้วหาของครบแล้ว ที่มันมีให้เก็บการ์ดอะ การ์ด
โอ้ย
แล้วก็ถ่าน แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งนะ
Răng kìa, bánh răng ở trong góc xe.
Ừ. Sao?
À, đó.
Anh có anh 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 thấy chưa?
Thấy rồi.
À, bánh xe này hả?
Ờ, em bằng tiếng đó đó.
Ồ. Ủa sao không có?
Đây một cái nữa này.
Sao em nhưng mà sao em lấy không được ta?
Đó.
Lấy không được.
Pe teleport execute này. Oh,
ได้ไหมนี่ไงได้แล้วโอ เค
Ui, đây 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 đây.
โอ เคไป let's go
โอ้โห รอด้วยนะคะ
ได้ครับ รออยู่
รอด้วยนะคะทุกคน wait for me โอเค โอเค Pixie โอเค โอเค listen to me นะ wait for me นะ <laughs> Don't leave me alone นะ
อุ้ย
<laughs> Don't don't leave me alone นะ <laughs> ภาษาอังกฤษเหมือนคนไทยใช่ไหมคะ English Thai accent ค่ะ
Ủa, nhưng mà sao tự nhiên có cái con nó nhảy ra là sao?
อุ้ยอยู่ที่ไหน
เดินตรงไปเลยไปเรื่อยๆไปเรื่อย
Nhưng mà sao tự nhiên sao nó nó, nó che cái mặt mày kìa?
Ai biết. Nó hù á, nó nhảy nó hù á, trong kệ.
Nhưng mà phải làm cái gì? Rồi.
Em phải đi theo mọi người chứ.
Em khủng à, tự nhiên có hai thằng ở trước mặt anh xong bây giờ tự nhiên nó nhảy tuốt sang bên đây nè.
Em, em tự đi tìm đường nữa.
เจอดอยัง เจอประตูยังประตูประตู
หนูถึงแล้วค่ะ
โอเคไป
พี่รอแป๊บนึงนะรอพี่ชายของแกค่ะ
ได้ครับ
เข้ามาเข้ามาแล้วค่ะ กำลังมาค่ะ แล้วกันcửa trước mặt đó nó.
โอเคไป มามาเร็วไปกันต่อ ทางนี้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 เลตโกทางนี้ทางนี้
ใช่ค่ะ Ê, lại quay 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 lại chỗ nó nè. Chị don't leave me alone นะ
<laughs>
<laughs> Wait for me นะ <laughs> ภาษาอังกฤษเหมือนคนไทยใช่ไหมคะ <laughs> ใช่ไหมคะพี่
อ่าครับ
Thai accent ค่ะ
เฮ้ยอีกคนหนึ่งไปไหนหายไปไหน อีกคนหนึ่งผ่านแล้ว
อุ้ย โอ้ไม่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 
เฮ้ยมีทางอยู่นะ
พิกซี่อยู่ที่ไหนคะ พี่พิกซี่อยู่ที่ไหนคะ
ไอ้นะครับ
โอ้พิกซี่อยู่นี่โอ้นี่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 เขาที่นี่ค่ะ
โอเค
พี่ you hear me
เยอะไหม
<laughs> ทำไมเขาไม่พูดอะ Why don't you talk
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง
โอ้นี่นี่เหรอ
อันไหนอะเลขอันไหนอะ ไอ้เคบเหรอเลขอันไหน
สีอะไรสีฟ้าหรือสีแดง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> สีแดงสีแดงสีแดง red one red one สีแดง
ไม่มีมันให้กดสองอัน อันไหน
อุ้ยสีแดงสีแดงค่ะพี่สีแดง
ใช่หรอ
ใช่สีแดงจริง
หลอกวะเนี่ย
Con con đen à?
Màu đỏ vô màu đỏ.
อ่ากดแล้วสีแดง ใช่สีแดงใช่
ใช่จริงโอ้โหเก่งมากสีแดง
เอ้ยถ้ากดผิดจะไปเจอ
The red one red one red one ก่อย
อะไรวะเนี่ย
red one yeah.
โอเค Return to Lobby ครับ
<laughs>